คลิปพิเศษครับ พามาดูเครื่องบิน BOEING 747 อยู่กลางไร่มันสำปะหลัง ประตู 2 มทส
มันมีไหมคะอยู่นั่น
โคราชครับ วิกิต Channel ครับ ไปดูข้างหลังฮะ ลำใหญ่มากครับ ไปดูมาแล้ว เขาจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เครื่องบินฮะถามวิศวะเขาดูแล้ว มีวิศวะควบคุมด้วย กำลังก่อสร้างดำเนินการอยู่ครับ เนื้อที่รอบๆ
ไม่ทำอะไรหรอ
ลำใหญ่มากครับ นี่เป็น ปีก นี่ส่วนท้ายครับ ลำใหญ่มากครับ นี่ส่วนท้อง นี่ก็คือล้อฮะ
ก็นั่นแน่เลยห้องขึ้น เขาลองมาห้องขึ้น
ยางฮะ เป็นใหญ่มาก เอวถึงเอวนะฮะยางแต่ละเส้น อ๋อยางล้อทั้งหมดมี 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เส้นนะฮะ ในส่วนปีก โครงสร้างใหญ่มาก เห็นเขาบอกว่าลำนี้ลงทุนซื้อมา ราคา30 ล้านบาท ที่ปลดประจำการนะ ของเก่า ล้อใหญ่มาก อันนี้จะเป็น เบาะนั่งฮะถูกถอดออกมากองข้างนอก ส่วนปีก ส่วนหัว
วาน บ้าน